สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการเช็ค Diag และการ sync วันเวลาให้กับตู้ control ค่ะ Diag ก็คือการเช็คความผิดพลาดของระบบแล้วก็อุปกรณ์ผ่านทางหน้าจอโปรแกรม RPS นะคะ หากอุปกรณ์หรือว่าโซนใดมีความผิดปกติค่ะ ที่เมนูทางขวามือจะขึ้นเป็นตัวสีแดง เพื่อให้กดเข้าไปตรวจสอบ วิธีการทำนะคะ ให้เราไปที่สัญลักษณ์ Connect ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกการ Connect แบบ Network นะคะ ใส่เป็น ไอ พี อันนี้จะเป็นตัวอย่างการเข้าไปเช็ค Diag นะคะ กด Connect เมื่อเรา Connect ตู้ Control กับโน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปประแจเกิดขึ้นมาค่ะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Diag นั่นเอง คลิกนะคะ เมื่อมีความผิดปกติของระบบค่ะ Diag จะโชว์เป็นตัวหนังสือสีแดงให้เราเข้าไปตรวจสอบในโปรแกรม RPS อีกครั้งค่ะ เราจะทำการเปิดระบบผ่านโปรแกรม RPS ค่ะ คลิกที่ Arm กดโอเค กด Send Change ค่ะ ในกรณีที่เรามีการหน่วงเวลาขาออกนะคะ จะขึ้นเป็นรหัส เอ เอ็กซ์ ดี ค่ะ แปลว่า Area Exit Delay เมื่อทำการหน่วงเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Status จะขึ้นเป็น Arm ค่ะ ต่อไปเราจะไปเช็ค Point หรือว่าโซนกันนะคะ ว่าอุปกรณ์ในแต่ละโซนนะคะ มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า ให้เราไปเช็คที่ช่อง Circuit Status ค่ะ ถ้าอุปกรณ์ทุกโซนทุกตัวมีความไม่มีความผิดปกติใดๆนะคะ จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ normal ค่ะ เราไปเช็คนะคะว่ามีความผิดปกติตรงไหน ตรงนี้นะคะจะขึ้นเป็น Cellular Module Missing ค่ะ ตรงนี้ให้เรากลับไปเช็คที่อีเมลในโปรแกรม RPS ค่ะ ว่ามีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อาจจะเป็นอีเมลผิด หรือว่าเลือกช่องทางการส่งผิดนะคะ ออกจากหน้านี้โดยการกด Done ค่ะ นอกจากนี้นะคะ Diag ค่ะ หรือว่าสัญลักษณ์รูปประแจของเราเนี่ย ก็ยังสามารถ sync เวลาตู้ control ให้เป็นปัจจุบันได้ด้วยนะคะ โดย sync จากโน้ตบุ๊กที่เราใช้นี่แหละค่ะ โดยการกด Date Time กด Update Panel Date Time ออกจากหน้านี้โดยกด Done ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเช็ค Diag และการ sync เวลาและวันที่ให้กับตู้ control พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ